ปรับสภาพพร้อมขายเป็นที่เรียบร้อยนะคะ กับรถ ห้า ที่นั่งเข้าใหม่นะคะ ก่อนหน้านี้มีการรีวิวให้ชมตอนรับเข้านะคะ วันนี้บอกได้เลยว่าปรับสภาพพร้อมขายแล้วสภาพสวยโคตรน่าใช้งานเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะกับรถ ห้า ที่นั่ง Honda CRV ค่ะ สองจุดสี่ อี เอส นะคะ ตัว Minor Change รถ ห้า ที่นั่ง ราคาคันนี้ขายอยู่เพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สีขาวมาพร้อมฟังก์ชันจัดเต็มมาให้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรายละเอียดตัวสลูปมีมาให้กล้องถอยหลัง lane watch มีมาให้แล้วนะคะ และที่สำคัญเลยคันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นรถแค่ใช้งานมาแค่มือเดียวเท่านั้น ไมล์แท้โรงงาน เก้าหมื่นสี่พัน โลค่ะ ภายในออปชั่นจัดเต็ม รายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงนะคะฝากพี่กดติดตามแล้วชมคลิปนี้ให้จบ รับรองได้ไปคันนี้สวยครบจบในคันเดียวแน่นอน ไปรับชมในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาจะเจอกับนุชอีกแล้วนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพค่ะ วันนี้มาอยู่กับนุชวันสุดท้ายนะคะ กับปีใหม่นี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้รถมือสองไว้ใช้งานอยู่นะคะ วันนี้จัดมาให้ชมก่อนปิดงานนะคะ เปิดงานมาใครสนใจรีบจองกันได้เลยนะคะ กับคันนี้เลยนะคะ Honda CRV ค่ะ เป็นตัว ห้า ที่นั่งนะคะ สองจุดสี่ อี เอส นั่นเองนะคะ เป็นตัวเริ่มต้นสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่ตามหาอยู่ไม่ควรพลาดเลย ต้องบอกได้เลยว่าราคาหายจากป้ายแดงไปหลายแสนแน่นอน ไมล์ใช้งานแค่หลักหมื่นอีกด้วยนะคะ บอดี้โครงสร้างเดิมโรงงานรอบคัน รถใช้งานมาแค่มือเดียวเท่านั้นเลยนะคะ รายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงนะคะ ฝากพี่ๆกดติดตามแล้วชมคลิปนี้ให้จบด้วยนะคะ ตัวนี้ราคาเปิดขายที่เพชรยนต์นะคะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ใช้งาน เก้าหมื่นสี่พัน นะคะ เลทผ่อนฟรีฟรีดาวนะคะ จะผ่อนอยู่เดือนละเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ได้ออปชั่นฟังก์ชันจัดเต็มแบบนี้นะคะ ถือว่าคุ้มแน่นอนนะรายละเอียดของของตัวรถนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเริ่มมารับชมในส่วนของรายละเอียดด้านหน้ากันก่อนเลย ตัวนี้นะคะในส่วนของรายละเอียดด้านหน้านะคะ ได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมตัดทั้งบนและล่างสวยๆแบบนี้เลย ซึ่งนะคะดีไซน์ออกมาได้สวยหรูมากๆเลยกับ CRV โฉมหน้าใหม่หรือว่าเป็นตัวโฉม Minor Change นั่นเอง ไฟหน้าเป็นแบบไฟ Full แอล อี ดี มาให้แล้วไฟ Daytime Running Light มีมาให้อีกด้วย ไฟตัดหมอกด้านล่างมีมาให้แล้วนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะนุชมีการรีวิวนะคะ ก่อนปรับสภาพเนาะให้ชมหนึ่ง หนึ่งรอบแล้วนะคะ วันนี้มารีวิวให้ชมนะคะ หลังจากที่ปรับสภาพเสร็จนะคะ บอกได้เลยว่าสภาพน้องๆป้ายแดงเลยค่ะพี่ๆจ๋าไมล์เก้าหมื่นสี่พันเท่านั้นนะคะโป่งซุ้มล้ออยู่สภาพสวยๆแบบนี้เลย ไม่มีการโดนชนมานะคะ สันเหลี่ยมหรือว่ารอยต่อนะอยู่สภาพสมบูรณ์แม็กเดิมโรงงานขอบ สิบแปด ค่ะสำหรับคันนี้ดอกยางได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ อีกด้วยยางปีใหม่เลยนะเพราะฉะนั้นถือไปบอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะสเกิร์ตหรือว่ากันชนด้านข้างเนี่ยอยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีรอยช้ำหรือว่าไม่มีรอยการถลอกนะคะขีดขูดรอยรักยิ้มด้านข้างไม่มีเลยสีขาวสวยๆนะคะ สันเหลี่ยมรอบคันเห็นได้ชัด กระจกรอบคันได้เป็น part เดิมจาก Honda ค่ะ คุณพี่จ๋าอยู่สภาพเดิมๆ สวยๆ กระจกมองข้าง ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำเป็นระบบพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้และที่สำคัญคันนี้มี Lane Watch มาให้อีกด้วยนะคะ ในราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ได้ฟังก์ชันจัดเต็ม และที่สำคัญนะคะ คันนี้มีสลูปมาให้ด้วยนะ เป็นรถห้าที่นั่งมาพร้อมสลูปนะคะสำหรับใครที่ชอบบรรยากาศนะ ดื่มเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนชอบออกเดินทางนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าสลูปมีมาให้แล้วนะคะ นอนแบบเป็นรถแบบปิกนิกได้นะ ออกไปปิกนิกหรือว่าไปเที่ยวเป็นครอบครัวนะคะ สามารถชมวิวได้เลยนะคะ สีรอบคันได้เป็นสีเดิมสวยๆนะ สันเหลี่ยมตรงนี้เห็นได้ชัดเลยเนาะนะคะนี่นะคะ รอยเหลี่ยมนะคะ อยู่สภาพสวย กระจกรอบคันได้เป็น part เดิมจาก Honda มือเปิดเป็นสีขาวนะคะ ภายในคุมโทนด้วยสีดำนะคะ ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้แล้ว ตัวเบาะได้เป็นเบาะเดิมจากโรงงานด้วยนะคะ ภายในสวยเดิมฟังก์ชันจัดเต็มมาให้แบบนี้ไม่ควรพลาดเลย มาพร้อมในส่วนของรายละเอียดคอนโซลหน้า มีลายไม้นะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขามาให้ด้วย แล้วก็คอนโซลกลางเนาะมีลายไม้ติดมาให้มีที่ชาร์จแบตนะคะ เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าระบบแอร์อัตโนมัตินะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของจอทัชสกรีนกล้องถอยหลัง Lane Watch นะคะ แล้วก็ตัวสลูปด้านบนมีมาให้สภาพสวยแบบนี้เปิดปิดใช้งานได้ ภายในสวยรถหรูแบบนี้ไม่ควรพลาดเลยค่ะพี่พี่จ๋าแนะนำอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่มองหารถห้าที่นั่งไว้ใช้งานอยู่นะคะ หรือจะเป็นในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวเสา B เมกอาร์คหัวน็อตนะคะ อยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยไม่มีช้ำนี่นะคะน็อตเดิมๆแผ่นเพจนะคะ สีดำนะคะ แบบนี้ยังอยู่สภาพเดิมจากโรงงานอีกด้วยนะคะ ภายในกริบๆสวยๆแบบนี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะ แผงประตูน็อตรอยเมกอาร์คนะคะ อยู่สภาพเดิมเลยนะคะ สวยๆ ใครที่อยากมาชมรถนะคะ ก็มาชมได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณพี่จ๋านะคะ หลังปีใหม่นี้เปิดทำการวันที่สามนะคะพี่นะเปิดทำการวันที่สามนะ ถ้าใครเปิดงานแล้วนะคะ นัดมาดูได้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะเข้ามาดูรถก่อนนะคะ ก็สามารถติดต่อนุชเข้ามาได้นะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ นั่งได้สามท่านสบายๆ แอร์หลังมีมาให้มีที่ชาร์จแบตตัวเบาะอยู่สภาพสวยไม่มีช้ำเลยนี่นะคะ ภายในสวยๆ ตัวสลูปนะคะ เปิดออจนถึงตัวผู้โดยสารด้านหลังเลยนะคะ นี่ใช้งานได้ปกติด้วยนะคะโอ้โหครบมากคันนี้นะคะ ใครที่ไม่ได้ถือว่าพลาดเลยนะสำหรับตัวนี้นะคะ รถห้าที่นั่ง นะคะ body โครงสร้างสวยเดิมจากโรงงานเลยนะคะ กระจกรอบคันได้เป็น part เดิม ซอกประตูหัวน็อตนะคะ อยู่สภาพเดิมไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนเลยน็อตเดิมๆโรงงาน นะคะ หัวน็อตเดิมแน่นอนค่ะคุณพี่จ๋านี่นะคะ สวยๆกริบๆนะแผงประตูด้านข้างน็อตรอยเมคอาร์คอยู่สภาพสมบูรณ์แน่นอนนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ รีบเจ็บจับจองกันเข้ามาได้เลยนะ เพราะว่ารุ่นนี้สเปคนี้หายากมากๆเลยนะคะ ก่อนหน้านี้มีเข้ามา สอง คันเนาะขายไปเกลี้ยงเลยนะคะ วันนี้จัดมาให้ หนึ่ง คันเลยทะเบียนนี้แคปมาได้นะคะ สวยๆ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวด้านหลังค่ะคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟท้ายนะคะ ดีไซน์ออกมาได้สวยหรูเดิมโรงงานแบบนี้ด้วย กันชนอยู่สภาพสวยไม่มีรอยการแตกร้าวไฟทับทิมมีมาให้แล้วนะมาพร้อม โลโก้ Honda เป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็แถบสี่เหลี่ยมแบบนี้ตัดขอบเพื่อความดูสปอร์ตนั่นเอง สปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกรุ่นที่ สาม มาสภาพสมบูรณ์หลังคาอยู่สภาพเดิมโรงงาน ไม่มีร่องรอยการพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ กระจกด้านหลังได้เป็น part เดิมจาก Honda อีกด้วยสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวด้านล่างนะคะคันนี้ก็จะได้ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวประตูหลังไฟฟ้านะคะ ใช้เท้าเตะได้ด้วยนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ประตูหลังไฟฟ้านี่เลยนะคะ เปิดเข้ามาแล้วนะคะ ที่เก็บสัมภาระกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าถ้าจะเป็นรถบ้านก็นำสามารถพับเบาะนะคะลงแล้วก็สามารถนอนได้เลยนะนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆสำหรับคันนี้ ด้านล่างนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวยางอะไหล่นะคะ เดี๋ยวนุชหามาใส่ให้นะคะ แม่แรงมีมาให้แล้วสำหรับในส่วนของยางอะไหล่นะคะ ตอนนี้พี่ๆเขาเก็บทำความสะอาดอยู่เนาะเดี๋ยวนุชหามาใส่ให้ในวันปล่อยรถนะคะ แล้วก็ด้านหลังตัวหัวน็อตนะคะ โครงสร้างอยู่สภาพเดิมแน่นอนค่ะคุณพี่นี่เลยนะคะ รอยเรียงลงมาอยู่สภาพสมบูรณ์ครบถ้วนแบบนี้ ไม่มีช้ำนะคะเมคอาร์คแต่น็อตแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมๆนะคะ กว้างๆสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะคะ ถือได้เลยว่ามือเดียวนะคะ ไมล์เก้าหมื่นสี่พันนะคุณพี่นะคะ ราคาหายจากป้ายแดงไปหลายแสนนะคะ ไม่ซื้อตอนนี้บอกได้เลยว่าพลาดมากๆนะเพราะว่ารถสวยนะคะ การันตีมาให้แล้วนะคะ โครงสร้างหลักเดิมโรงงานนะคะ ใครที่อยากดูว่าเดิมแท้แค่ไหนนะคะ ไปดูย้อนคลิปดูได้เลยนุชลงมาให้แล้วนะคะ ตอนรับเข้าบอกเลยว่าสภาพกริบมากนะสภาพค่อนข้างกริบเลยไม่ต้องเก็บรายละเอียดเยอะนะคะสำหรับตัวนี้นะคะกระจกรอบคันได้เป็น part เดิมนะคะ ภายในกว้างๆแบบนี้แอร์หลังมีมาให้ ซอกประตูหัวน็อตรอยเมคอาร์คอยู่สภาพเดิมๆโรงงาน แผงประตูด้านข้างค่ะอยู่สภาพสมบูรณ์ครบถ้วนแบบนี้เลยนะคะโครงสร้างหลักเดิมแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจไม่ควรพลาดเลยนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์หรือว่าราคาซื้อสดได้เลยนะคะสำหรับในส่วนของรายละเอียดนะคะ แผงประตูด้านข้างคนขับค่ะ ตัวนี้มีที่ save เบาะให้ด้วยเนาะนะคะ save เบาะที่เปิดปิดกระจกออโต้ central lock มีมาให้ครบเลยลายไม้เป็นเอกลักษณ์อยู่สภาพสวยเดิมแบบนี้ โครงสร้างนะคะรอยน็อต นะคะ หัวน็อตรอยเมคอาร์คอยู่สภาพสมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยการขยับเขยื้อนด้วย สภาพสวยๆ เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้ามีมาให้แล้วนะคะ แล้วก็นะคะโครงตัวเสา บีเนาะนะคะน็อตเดิมโรงงานนะคะ สติกเกอร์ต่างๆ ติดตั้งจากโรงงานยังอยู่ให้เห็นเป็นแบบนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรายละเอียดภายในคันนี้นิดนึงเนาะว่าได้ฟังก์ชันอะไรมาเล่นบ้าง มาได้เลยนะคะ อ่ะ สตาร์ทเครื่องโชว์ก่อนเลยอันดับแรกจะให้ดูเรือนไมล์ก่อนนะคะ ว่าคันนี้ไมล์เดิมแท้แค่ไหนบ้างนะคะพวงมาลัย multifunction Fusion Control มีมาให้นะคะ ที่รับสายวางสายมีมาให้ครบหมดเลยนะคะไมล์ใช้งานแท้โรงงาน เก้าหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบเก้า กิโลค่ะ ไมล์แท้ จอ touch screen กล้องถอยหลังนะคะ navi มีมาให้แล้ว ระบบแอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้คอนโซลกลางมีที่ชาร์จแบตมาให้อีกด้วยนาคุ้มมากๆเลยนะอ่ะนี่นะคะ กล้องถอยหลังกว้างๆแบบนี้ชัดๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัว Rain Wash คันนี้มีมาให้แล้ว นี่เลยนะคะมองด้านข้างได้ ฟังก์ชันจัดเต็มเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้บอกได้เลยว่า ถือว่าครบการใช้งานแน่นอนนะคะ สนใจรายละเอียดสอบถามมาได้เลยค่ะพี่จ๋าตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะนี่นะคะเมนูต่างๆนะคะ เปิดเล่นได้นะดูได้เลยว่าเชื่อมต่อนะคะ พวกเอ่อบลูทูธ ยู เอส บี หรือว่าเอ่อเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เล่นได้ปกติอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ Apple CarPlay มีมาให้ด้วยนะคะ เชื่อมต่อกันได้หมดเลย โทรศัพท์โทรศัพท์นะคะ นี่ได้หมดนะคะ สวยๆ ถือว่าฟังก์ชันจัดเต็มมาให้เหมือนกันสำหรับรุ่นนี้ออกแบบดีไซน์มาได้สวยหรู คุ้มราคามากๆนะคะ และที่สำคัญคันนี้นะคะ มีสลูปมาให้ด้วยนะคุณพี่นี่นะคะสลูปของเรา เปิดปิดใช้งานได้แบบนี้เลยค่ะคุณพี่จ๋านะมีสลูปติดตั้งมาให้แล้วนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีที่เก็บแว่นตาด้วยเนาะอ่านี่นะคะ คุ้มมากที่บังแดดอยู่สภาพสวยเดิมเลยนะคะ ไม่มีช้ำ สวยๆกริบๆไม่ควรพลาดนะคะ พี่ๆท่านไหนที่มองหาอยู่นะคะ รุ่นนี้นะคะ Honda CRV นะคะ เป็นตัวตัวนี้นะคะ เป็นตัว ห้า ที่นั่งนะคะ ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ได้รถไว้ใช้งานเลยค่ะคุณพี่จ๋ารถ ห้า ที่นั่งมือเดียวประวัติศูนย์น้องๆป้ายแดงแบบนี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะราคาหายจากป้ายแดงไปหลายแสนและสภาพค่อนข้างสวยเดิมด้วยนะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อมาหานุชได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่าง เดี๋ยวเรามารับชมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ว่าสภาพสวยเดิมขนาดไหนบ้างไปชมกันได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องเดิมจาก Honda เลยนะคะ ภายในนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องนะ โครงสร้างหลักนะคะ เลขแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมแบบนี้ให้เห็นไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มด้วยน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมๆรอย คิว ซี ต่างๆนะคะ จากโรงงานยังอยู่ให้เห็นเป็นบางส่วนแบบนี้เลยนี่นะคะ โครงสร้างหลักเดิมน็อตยึดฝากระโปรงอยู่สภาพสวยเมคอาร์คแต่ละจุดนะคะ รอยกลมๆสติกเกอร์ต่างๆนะคะ คุณพี่จ๋าอยู่สภาพสมบูรณ์เลย แผ่นกันความร้อนไม่มีรอยการฉีกขาดด้วยเมคอาร์คเห็นได้ชัดแบบนี้นะคะ ใครไม่ซื้อตอนนี้ถือว่าพลาดมากคันนี้นะคะ Honda CRV เป็นรถ ห้า ที่นั่งนะคะ เป็นตัว สองจุดสี่ อี เอส นั่นเองนะคะ ตัว Minor Change ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จัดยอดเต็มฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ดอกเบี้ยสุดพิเศษเลยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ พี่ๆท่านไหนที่มองหาอยู่นะคะ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่าง สนใจราคาซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับพี่ๆที่มองหารถมือสองไว้ใช้งาน หรือมองหา CRV มือสองนะคะ ก่อนที่จะไปซื้อป้ายแดง ดูคลิปนี้แล้วตัดสินใจได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องของนุชนิดนึงนะคะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถมือสองเข้าใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ